อยากเป็นเจ้าของร้านแฟรนไชส์เครื่องสำอาง 5 แบรนด์ดังต้องฟัง แฟรนไชส์เครื่องสำอางเป็นหนึ่งในธุรกิจสำเร็จรูปที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปัจจุบัน เพราะทุกคนอยากสวยอยากหล่อจึงต้องใช้เครื่องสำอางช่วยให้ตัวเองดูดีเป็นประจำ หากใครที่กำลังคิดอยากลงทุนกับแฟรนไชส์ร้านเครื่องสำอาง วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com ขอมานำเสนอกับ 5 แบรนด์แฟรนไชส์เครื่องสำอางที่กำลังได้รับความนิยมมาฝากกันค่ะ 1. Beauty Center BCO แฟรนไชส์ช็อปร้านเครื่องสำอางครบวงจร มีทั้งเครื่องสำอาง ครีมบำรุงผิว อาหารเสริมและอุปกรณ์ตกแต่ง เป็นสินค้าภายในประเทศและนำเข้า รูปแบบของการขายทั้งออนไลน์และช็อปสาขาทั่วประเทศ จุดเด่นของแฟรนไชส์ BCO ก็คือเป็นสินค้าตามเทรนด์ตามกระแส อัปเดตเร็วทันสมัย มีสินค้าครบวงจร ในราคาที่เข้าถึงได้ทุกกลุ่มลูกค้า และยังมีราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป จึงทำให้แฟรนไชส์ BCO มีความน่าสนใจในการลงทุนเป็นอย่างมาก เพราะสามารถลงทุนเปิดช็อปได้ในงบที่ประหยัดกว่าท้องตลาดเริ่มตั้งแต่แบบออนไลน์ที่ไม่ต้องมีพื้นที่ไปจนถึงพื้นที่ขนาดใหญ่ จึงเป็นอีกแฟรนไชส์ที่สามารถเปิดช็อปได้รวดเร็วพร้อมบริการหลังการขายอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีจำนวน 59 สาขาสำหรับการลงทุนแฟรนไชส์ร้านเครื่องสำอางแบบออนไลน์เว็บไซต์ลงทุน 19,900 บาท เปิดแบบบูธทั่วไปได้ทุกที่ลงทุน 39,000 บาท เปิดช็อปเครื่องสำอางครบวงจรลงทุน 300,000 บาทสนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 063-478-8880 092-636-0088 2. หมอมวลชน เป็นแฟรนไชส์ผู้ผลิตและจำหน่ายเวชสำอาง เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเริ่มดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2525 เป็นเวลากว่า 39 ปี หมอมวลชนเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับความเชื่อถือจากลูกค้าทั่วประเทศ จึงเป็นอีกแฟรนไชส์ที่คนนิยมลงทุน เพราะเป็นบริษัทที่มีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดการอบรม ทดสอบความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อรักษามาตรฐานวิชาการและงานบริการให้อยู่ในเกณฑ์ที่บริษัทกำหนดบริษัทหมอมวลชน 2000 เป็นบริษัทของคนไทยก่อตั้งโดยแพทย์และเภสัชกรที่มีแนวความคิดหลักว่าหากให้ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ในส่วนที่ไม่ร้ายแรงและประชาชนสามารถดูแลตัวเองได้บางส่วนแล้วจะเป็นประโยชน์ทางภาคประชาชนและวงการแพทย์โดยเฉพาะในส่วนของผิวพรรณซึ่งประกอบไปด้วยปัญหาสิวและฝ้าเป็นหลักจึงมุ่งหวังว่าจะกระจายความรู้ความเข้าใจด้านการดูแลตัวเองให้กับประชาชนในวงกว้างปัจจุบันนี้มีจำนวน 289 สาขา สำหรับการลงทุนแฟรนไชส์เงินลงทุนประมาณ 300,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 1 ปี มีสถานที่ทำเลที่ดี ไม่ซ้ำซ้อนกับสาขาเดิม มีผู้ดูแลศูนย์บริการที่จบการศึกษาปริญญาตรี มีใจรักงานบริการเกี่ยวกับสุขภาพ มีความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาความงามและสุขภาพให้แก่ลูกค้า สอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถด้านความงามและสุขภาพ ทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติตามมาตรฐานของบริษัทสนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02-926-2525 ต่อ 446 3. น้ำหอมกัลยา แฟรนไชส์น้ำหอมกัลยาเป็นสินค้าเครื่องสำอางที่ขายง่ายกำไรดีไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน มีจุดยืนที่ชัดเจนในการเป็นน้ำหอมแท้แบรนด์ไทย โดยใช้หัวน้ำหอมนำเข้าจากฝรั่งเศสและอิตาลี ทุกกิจมีใบรับรองจากโรงงานผู้ผลิต มีการจดเลขที่ใบรับแจ้งกับอย.อย่างถูกต้อง เป็นน้ำหอมที่ผสมตามสัดส่วนของการผลิตที่ถูกต้อง ผู้ลงทุนแฟรนไชส์ไม่ต้องเสียเวลาผสมเอง ไม่ต้องสต็อกสินค้าหลายประเภท ไม่ต้องเสี่ยงต่อการติดเชื้อ สามารถวางจำหน่ายได้ทันที มองเห็นกำไรจากทุกขวดที่ขายอย่างแน่นอน ยิ่งขายมาก ต้นทุนยิ่งลดลง กำไรก็ยิ่งมากขึ้น ปัจจุบันน้ำหอมกัลยามีวางจำหน่ายแล้วทุกภาคทั่วประเทศไทยใน 15 จังหวัด สำคัญ ผ่านร้านค้าและตัวแทนจำหน่ายรวมกว่า 50 คน และเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยมีอัตราการซื้อซ้ำที่สูงกว่า 90% ขายง่ายกำไรดีมีให้เลือกกัน 2 ขนาดคือ ขนาดพกพา 10 ml สินค้า 1 ชุดมี 48 ขวด จัดวางใน standee สวยงามสามารถวางจำหน่ายได้ทันทีทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำ ร้านกาแฟ ร้านทำผม ร้านทำเล็บ ร้านนวด ร้านสปา หน้าเคาน์เตอร์โรงแรมเป็นต้น ขนาด 30 ml ส่วนผสมหัวน้ำหอมเข้มข้น ใส่กล่องกันกระแทก สวยงามเรียบหรูดูดี หอมติดทน เก็บไว้ได้นาน ทั้งนี้บริษัทได้กำหนดราคาขายปลีกเอาไว้แล้ว เพื่อป้องกันการขายตัดราคาระหว่างตัวแทน และยังสามารถช่วยให้คำนวณกำไรจากการขายได้ทันทีตั้งแต่ขวดแรก โดยไม่ต้องรอให้ขายหมด ปัจจุบันมีจำนวน 15 สาขาสำหรับการลงทุนแฟรนไชส์งบการลงทุน 3,240 ถึง 25,900 บาท เงินทุนหมุนเวียน 3,000 บาทต่อเดือน ระยะเวลาคืนทุนภายใน 7 วันถึง 3 เดือนขึ้นอยู่กับรูปแบบของการลงทุน ทำเลและตลาดในท้องถิ่นนั้นๆ รูปแบบของการลงทุน Starter Set 3,240 บาท สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นขายน้ำหอม มีสถานที่ หรือช่องทางการจำหน่ายอยู่แล้ว สามารถวางขายได้ทันที กำไรขั้นต้น 32% เนื่องจากไม่มีการลงทุนเรื่องของ branding Kiosk Set 9,900 บาท สำหรับผู้ที่ต้องการเปิดบูธเล็กๆ เพื่อจำหน่ายน้ำหอมขายตามตลาดนัด งานออกร้าน หรือนำไปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมในร้านค้าต่างๆ กำไรขั้นต่ำ 26%โดยอุปกรณ์ประกอบ kiosk เป็นการลงทุนครั้งเดียว ทำให้การขายในล็อตต่อๆไปสามารถสร้างกำไรเพิ่มได้ถึง 34% หรือมากกว่า K-Shop Pro เริ่มต้น 25,900 บาท เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเปิดบูธหรือร้านจำหน่ายน้ำหอมกัลยา ขายตามตลาดนัดออกงาน งานแฟร์ กำไรขั้นต้น 44% อุปกรณ์ประกอบ kiosk เป็นการลงทุนครั้งเดียว ทำให้การขายในล็อตต่อไปสามารถสร้างกำไรเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 063-536-6995 4. พิจิตราเครื่องสำอาง ห้างหุ้นส่วนพิจิตราครีมจำกัด บริษัทผู้ผลิตสินค้าเครื่องสำอางบำรุงผิวในแบรนด์พิจิตตา ผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องสำอาง และจำหน่ายสินค้าแบรนด์ดังทางโซเชียล ปัจจุบันดำเนินกิจการในรูปแบบแฟรนไชส์เครื่องสำอางสวยสะดวกซื้อ 39 บาท เหมาะกับคนที่ต้องการหาอาชีพเสริม สร้างรายได้หลังเลิกงาน ช่วงวันหยุด และมีใจรักอาชีพบริการ รักสวยรักงาม และเป็นธุรกิจ SME ที่สามารถลดความเสี่ยงของคนที่เพิ่งทำธุรกิจเครื่องสำอางเพราะใช้เงินลงทุนน้อยไม่ต้องสต็อกสินค้า VIP Shop The Premier 4 เมตร ชุดพิเศษครบชุด ร้านค้าเหนือระดับมีป้ายกล่องไฟแคชเชียร์ครบชุด เปิดรับตัวแทนจำหน่ายเครื่องสำอางภายใต้แบรนด์พิจิตรา แฟรนไชส์สวยสะดวกซื้อ 39 บาท ธุรกิจทำเงินรายได้ต่อเดือน กำไร 130,000 ถึง 150,000 บาทต่อเดือน ไอเดียธุรกิจสวนกระแสยุคเศรษฐกิจไม่ดีอยากขายได้ง่าย ขายคล่อง 39 บาท หรือ 3 ชิ้น 100 บาท และไม่เกิน 99 บาท ค่าแฟรนไชส์ 5,000 บาท ระยะเวลาคืนทุน 1 เดือน จำนวนสาขามากกว่า 18 สาขา งบลงทุน 25,990 ถึง 199,990 บาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 062-320-2310 5. KARMART แฟรนไชส์เครื่องสำอาง KARMART เป็นแฟรนไชส์ที่น่าสนใจและน่าลงทุน ที่มีการนำเข้าแบรนด์ต่างๆ มากกว่า 300 แบรนด์จากหลากหลายประเทศ โดยส่วนมากจะเน้นกันที่ประเทศแถบเอเชีย จึงทำให้ลักษณะของการทำตลาดแต่ละแบรนด์แตกต่างกันตามกลุ่มเป้าหมายและระดับราคา ซึ่งเป็นกลยุทธ์การนำสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทุกประเภท เพื่อให้ครอบคลุมทุกกลุ่มลูกค้าของตลาด แฟรนไชส์ KARMART ร้านขายเครื่องสำอางออกแนวเกาหลี จึงน่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังต้องการลงทุนแฟรนไชส์เครื่องสำอาง ซึ่งในปัจจุบันเครื่องสำอาง KARMART มีชื่อเสียง คนรู้จักไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษา และมีสินค้าเครื่องสำอางหลากหลายระดับราคาให้ได้เลือกใช้ อีกทั้งสินค้าก็ออกแนวเกาหลีเกาหลีน่ารัก มีจำนวน 65 สาขา รูปแบบของการลงทุนแฟรนไชส์เครื่องสำอาง KARMART แบบขายส่งนำสินค้าไปขายเฉพาะตัวต้องไม่ไกลพื้นที่ใกล้เคียงกับร้านค้าที่มีสินค้าของ KARMART ขายอยู่แล้ว แบบแฟรนไชส์ราคา 600,000 ถึง 700,000 บาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02-413-4444 02-805-2500
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube Thai Franchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ